สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกพี่น้อง เอา เดี๋ยวคลิปนี้ FC ครับลูกสาว อยากเจอพี่มุกว่างั้น ถ่ายรูปก่อน ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันครับ ฝนตกโอ้ อย่างยับเลย จะเอายังไง เอาของมาฝากครับ
ว่าอุ่นๆเลย
อุ่นๆครับ แม่ยายเอาให้
อยู่ย้ายถึง
เดี๋ยวให้ลูกสาวถ่ายรูปก่อนเฟิร์นลงมาถ่ายรูปพี่มุกไหมลงมา ลงมาแล้วแป๊บหนึ่งเร็ว เขาอยากถ่ายให้เขาถ่ายนี่ถ่ายวันนี้นี่ สวัสดีค่ะพี่มุกก่อน สวัสดีค่ะลุงด้วย สวัสดีค่ะตาด้วย
มามากันสองคนนะ
สวัสดีค่ะพี่มุก
มากันสองคน
แมน เฮ้ย แจ๋ว พอ อ่ะลูกสาวได้ถ่ายแล้วครับ สิไปสายเซลยังไหนเอา กลับบ้านเลย
แล้วสิกลับมาอีกก่อนหนึ่งนาทีละเรื่อง ทันแม่น ทางโทรศัพท์กับทันหันนะ
ดูความสวยครับพี่น้อง คันนี้เก่าสุดเลยครับ <laughs> แมคโครย้ายด่วนครับคอยดูว่าเจจะไปทางไหน ลูกสาวอยากถ่ายรูปกับน้องมุกครับก็เลยพามา
แกไม่บอกพี่เปียกจะ
โอ้คันนี้รถลุงสดพี่น้องสวยมากเลยครับ คันนี้เป็นรถลุง วงเจริญมิวสิกคันนี้ สวยนะน่าจะเป็น เจ็ด อี ครับคันนี้ นี่ เคซิบัตไทยแลนด์ หล่อมากเลยครับ เอาไง เอาไง มาดูท้ายหน่อยครับ ด้านหลัง อ้าวคันนี้ขี้เหร่สุดเลยพี่น้อง <laughs> รถใครนี่ โอ้ โอ้ปลายไปโดนอะไรมาเนี่ย เห็นว่าจะไปทำปลายใหม่น่าจะตัวนี้แหละครับ เบี้ยว เอา วิ่งงานหน้าฝนพี่น้องกำไรได้ไม่เยอะครับ อยู่ตัวถือว่าโชคดีพี่น้องอย่าให้เจ็บตัวก็พอ แต่ส่วนมากจะเจ็บตัวนะ ทำใจครับ อาชีพหลังพวงมาลัย เรื่องไม่ได้ เงาตาแตก ขยันล้างครับเจ๊มุกนี่ เอาจังไหน กลับบ้าน กลับบ้านเลยบ่ เดี๋ยวเจ๊มุกซื้อไมโครสี่คันพอดีเลย หนึ่งสองสามสี่
เอาจอมาตั้ง
โอ้ รถรถเขากระบะดินติดเต็มเลยไหม มองเห็นเลยนะ
ตอนฝนมามันเปียกไง
บอ
เออกับฝนมาแข่งฝนเลยเนาะ
บอน่าสิพ่อถือจังหวะดินโพ่นหรือเปล่ามันเหนียวไง
น้ำของท่าน
เออ
นี่ตอนวิ่งไปคนตรงเนี้ยวิ่งไปจะถึงบ้านเป็นสีดำเลยนะ
ไหน
สาดเนาะไอ้ที่ไกลมาสาดเนี่ย
อ๋อ ผมถามคนขับไมโครว่าเขานอนบอพี่ก็เลยไปเที่ยวสองไงนี่สี่โมงยังบ่ใหญ่ดอก
ว่าจะนอนนอนอยู่เลยแต่ผมเรียกว่าต้องเกตัวมาย้ายผมเรียกเกตัวมาแต่นี่ว่า ผมไม่รู้ว่าเขาจะย้ายเอ้าเรียกตัวเร็วเท คุยไปคุยมาว่าพวกผมไม่ย้าย อะไร
<laughs>
ใช่
อย่างยับเลยครับ ไมโครขึ้นเทรลเลอร์รถร่วมไม่รู้ครับ
ว่าว่าว่าย้าย
งานนี้ ฝนตกครับไม่เป็นไรถึงถ้าอยู่ก็อาจจะวิ่งไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกเปียกหมดเลย นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะ เป่ากรองก็เป่าไม่ได้ครับฝนตก
ไปเหมือนกับ ตักซีแล้ว อะไรอะบน ทำเดียวไม่
อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับฝนตกหนักแล้ว